เผยสาเหตุต้นตอแห้งจูงใจที่เหตุให้หมอล่มอินเตงหมอล่มดังท่างผักไตของเล่าแต่ตัดสินใจจบชีวิตล่าโลกใบนี้ซึ่งเจ้าหนะ้าที่ตำรวจปกอเมืองพนท่องแข่งจะประักได้เหตุบทรายงานยังเป็นทางการที่ได้เปิดเผยข้อมูลสาเหตุต้นตอเอาไว้ว่าบทรายงานเรื่องรายงานสภาผูสูญหาย ลงเล็กที่2270วันที่1 9กันยาปี2002โดยอิงไซการล่องกวดการสถานทีที่เกิดเหตุตัวจริงของเจ้าหน้าที่วิซาสพาะปกสรเมืองในว,วันที่1 9กันยา2 0 2 2อิงไซการไายงานของเจ้าหน้าที่ปกสรกลุ่มหกผ่าประวัติผู้เสียหายซื้อและนามสกุลนางอินแตงแก่บโบล่าอายุ30ปี อาศิดข,ข่าขายสรรสารเล่าเสียสารเล่าบานขั้นแง่งเมืองพนทองแขเ้งจะประซักซื้อพอเท่าบุญทองแก่ววัวลาอายุ60ปีอาศิดข,ข่าขายบานขั้นแง่งเมืองพนทองแขเ้งจะประซักซื้อเมนั่งบุญเพ่งแก่ววัวลาอายุ60ปีอาศิดข่าขายบานขั้นแง่งเมืองพนทองแข้งจะประซัก สถานะโสดลำดับที่สองภาเขตการณ์ในส่วงต้นเดือนที่เจ็ดปีสองพสเอ็ดชาวบุญท่องแก่วัวล,ล่าผู้เป็นพอพร้อมโดยครอบครัวแมนได้เอาเงินจำนวนสามหอยล้านกีบเป็นเงินบาทมีอยู่ประมาณเจ็ดแสนบาทและไหลเป็นเงินดอลลาร์มีอยู่ประมาณ20,000ดลอ 20, ดลลา,าร์สหรัฐ ส่งเงินจำนวนดังกล่าวเมนได้มอบให้นางอินเตงแก่บัวล่าผูกไปนลูกเสาเพื่อให้ไปฝากธนาคารเอซิลิดาพร้อมทั้งออกซื้อนางอินเตงแก่บัวล่าเมื่อมหอดเดีอยงที่แปดปีสองปีสองท้าบุญทองแก่บัวล่าได้เวากลับนางอินเตงแก่บัวล่าว่าไปถอนเงินธนาคารออกมาเพื่อจะสมแปลงเคียงเสียงว่งดนตรี แต่นางอินเตงได้ตอบกลับว่าเงินที่ฝากธนาคารนั้นเมนได้ถอนออกมาใส่ใจหมดแล้วพร้อมทั้งบอกตืมอีกว่าขอยจะหาเงินมาใส่พอแทนเดอร์เมื่อตกมหอดวันที่1 9บเก่ดือนเก่าศพะสะสองที่ผ่านมาเวลาประมาณ10โมง30นาทีนางอินแตงแกบัวล่าจึงได้ขับรถใหญ่ยี่ห้อเซฟโลเล็กหมายเลขทะเบียน 1> น1 1ง,ง,งหาจำปัสักเพื่อออกจากเพื่อนไปคนเดียวซึ่งมีจุดประสงค์เมนไปหนวดยูนคอนปากเซ่พ่อขี่รถไปหอดกลางคัวผูกเกียวเมนใดจอดรถไงแล้วตัดสินใจโดดลงเมนนำของซึ่งแห้งจุงใจที่นั่งอินแตงแก่วัวล่าโดดลงเมนนำของเมนยอดผูกเกียวได้ติดนีถาวุ่ททอง แก่บัวล,ล่าผูเป็นพอเป็นจนวนเงินถึงสามหอยล้านกีบเป็นเงินบาทเจ็ดแสนบาทไหลเป็นเงินดอลลาร์ประมาณ20,000ืดอลลาร์สหรัฐดังนั้นจึงไล่างานมายังขันเท่งเพื่อหบทราบซึ่งนี่ก็เมนขอสรุปของเจ้าหน้าที่ตำรวจปกสอที่ได้ควบควมข้อมูลและออกมาเปิดเผยโดยให้เป็นบทรายงานคักเนอย่างเป็นทางการ มมฮอตนี่วิดีโอโค้กเฮาก็สินสุดลงแล้วสำหรับไหทีแมกักวิดีโอนี้กอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะบผ่าตดข่าวสารที่น่าสนใจในวิดีโอต่อไปขอขอบใจที่หับส่ม